มึงถ้าสมมติมึงมีคนที่มึงเกลียดหน้ามากๆอะ่ะแล้วมึงไม่อยากเจอหน้าเลยอะ่ะมึงทำไงวะพี่ครับพี่ครับพี่ครับพอดีพี่พีมให้มาปลุกอ่ะครับมึงก็อย่าไปเจอดิมันไม่ได้ง่ายนขนาดนั้นนะดิคือถ้าบางทีบังเอิญเจออย่างเงี้ยขอโทษนะครับพอดีพี่พีม สวยจังพัดเฮ้ยอย่าดูดิเป็นตากล้องให้พี่หน่อยสิแมวครับเปลืองเนมแล้วมึงเกลียดพี่เขาทำไมวะใ้พี่ช่วยไหมครับพี่เป็นไกด์ให้นะเดี๋ยวพี่ไปส่งนะครับอ้าวไมจักันมาก่อนเนาะไม่คิดว่าจะเจอกันอีกนี่หว่าแต่เกลียดก็มีหลายรูปแบบเลยเกลียดเพราะอยู่ดีๆไม่ชอบหน้าหรือว่ามึงเคยทำไม่ดีใส่มาเป็นตากล้องให้พี่จนได้นะครับหรือว่าเกลียดเพราะว่า เคยรักอ่ะฮีรักเตอร์นะครับแล้วยังไงเรื่องของมึงอ่ะหืมเรื่องของกูอะไรนอนช่วงนี้จะมีดวงเล่มหนึ่งนะเฮ้ยคุจะรวยกุจะรวยหวยแล้วเึงก์อนซื้อหวยกูจะไปซื้อหว ป้าค่าเสียหายไงแค่จ่ายมาก็พอจ่ายมึตงตจ่ายหมดนั่นเลยผมจ่ายมันยันได้ไม่จ่ายพี่ค่าของก็ยังไม่มีมันยาจ่ายเลยอีเต์พี่เจ้าหาันนี่เขาเป็นคนยังไงวะสนใจพี่เขาเหรอเขาเป็นเจ้านี้กูกูต้องรู้ข้อมูลเขาไว้หน่อยปะ่ะเท่าที่กูเห็นนะพี่เขาก็เป็นคนเงียบๆวะ่ะแต่ก็คุยด้วยได้พี่ว่าให้ผมทำทุกอย่างที่บอกแบบไหนครับ ไม่ใช่อะไรที่เกินความสามารถมึงหรอกอ่เอาเป็นว่าถ้าผมทำตามที่บอกอะ่ะพี่ต้องยกเลิกหลอกเบีย้ยให้ผมแล้วมือกับพี่โจฮันเป็นไงเขาเป็นยังไงขึ้นรถพี่จะพาผมไปไหนอ่ะนี่สรุปยังไงเนี่ยเป็นแฟนกันจริงปะเนี่ยอครับพี่ช่วงนี้มือแปลกๆไว้อยู่เหมือนคนกำลังมีความรักเลยเนาะ เธอชอบพี่ตั้งแต่เมื่อไหรเล่นมาถามกันตรงๆแบบนี้ใครจะกล้าตอบกันเราก็คนที่เราชอบชอบเราเหมือนกันเป็นใครก็ต้องอย่างรุนงนั้นแหละถ้าเป็นตะโก้อคนนี้ยังไงก็ได้หมดเลยครับมนไม่ได้ครับคิดถึงพี่ไม่ใช่หรอ

สวัสดีอ,อะไรของมึงนะแมวจะมีดูแล้วความบาดใจไม่มีอะไรรอทําไงดีวะกูไม่อยากน้องร้องไห้อ่ะเธอมันเลิกเธอมันเล่นเล่นเล่นทีสุดแล้วลูกสาวแม่เจอก,กันค่ะ